สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบีวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศ สาวบีวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้สาวบีวกะเนาะพี่น้อง มีภารกิจคือเก่าหั้นแหละเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อขนข้าวขึ้นลานเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี้เพิ่นก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง ยังแต่ข้าวงานนาลุ่มเนาะ 3 ไฮ่ 4-5 ไฮ่นี่แหละพี่น้อง หมากะสอยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่พาน้องขนข้าวเนาะ ข้าวดอกะเฮากะเกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง เกี่ยวแล้วมื้อวานนี้เนาะ ให้ทีมงานเพิ่นมาเกี่ยวให้หั้นแหละพี่น้อง กะแล้วประมาณ 2 โมงหรือ 3 โมงนี่แหละ กะมื้อนี้ก็สิพากันลงมือขนเนาะพี่น้อง กะบรรยากาศกะสีครึ้มๆ คือฝนสิตกเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลใหญ่หั้นแหละพี่น้อง ส่วนหลายก็สิตกมื้อวันศีลเนาะ มื้อนี้สาวบีวก็เลยพากันขนข้าวขึ้นลานพี่น้อง นาโคกก็เกี่ยวแล้วแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันมัดพี่น้อง กะหลายคนเติบเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวบีวก็สิพาพี่พาน้องไปมัดข้าวเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะพากันกำลังขนขึ้นเนาะพี่น้อง กะมีผู้มัดแล้วกะมีผู้อันนั้นแหละเนาะ มีผู้แบบเขาเจ้าเฮ็ดเป็นประดับหั้นแหละพี่น้อง อีพ่อเพิ่นก็มัดอยู่แจนะ ถือว่ากะหลายเติบอยู่พี่น้อง ได้หลายโลดเติบแหละเนาะ ตอนนี้กำลังขนขึ้น ขนปบฝนนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังแดดออกเนาะ หมากมันก็สิงามกว่าโตสาวบีวเกี่ยวตะบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากมันละซาวอยู่เนาะ ทีมงานปลากระป๋องแห้งพี่น้อง ห่อหน้าห่อตาคักอะไรนะ จนบ่เห็น จนได้ใจขาดเด้อ <laughs> สาวน้อยชาแนล อย่าบ่าวจำพรเป็นคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอาข้าวมีพายุกัน ขึ้นฟ้าขึ้นฝนกำลังมา
สิทันอยู่บ่เนาะ
ทันอยู่ดอก ส่วนตัวทัน ตัวบ่ทันยังบ่ฮู้
พ่อเราก็มามัดได้พี่น้องผู้
ช่วยกันพี่น้อง
ตอนเกี่ยวเรา <laughs> บ่มาเกี่ยว อันนี้นางเอก นางเอกน้ำข้าวปุ้น อันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปากดำปากแดง หลายเติบเด้พี่น้อง เดี๋ยวสาวบีวก็สิขอโตไปท้อนข้าวให้เพิ่นเนาะ เป็นผ่อนเป็นผ่อนหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นผ่อน สาวบิวให้เฮ็ดเป็นประดับพี่น้อง เฮ็ดเป็นกำเป็นกำหั้นแหละเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิไปกองเป็นผ่อนเป็นผ่อนไว้ให้เพิ่น แดดกำลังออกพี่น้องเอ้ย น่าสิทันอยู่ดอก หลายคนเนาะ ซอยกัน เพราะว่าคนเฮือนข่อยก็บ่หลายหั้นแหละพี่น้อง สามคนเนาะ ก็เลยให้เพิ่นมาซอยให้มันแล้วหั้นแหละ ฮุบให้มันทันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าพายุก็เริ่มเข้ามาใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิขอโตไปขนก่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ขนได้หลายไฮ่เติบแล้วเนาะพี่น้อง สำเร็จ มานำพ่อนำแม่เพิ่น ข้าวมันก็บ่ได้ถี่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะมันห่างๆ หนึ่งเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บอยู่ เพิ่นสิมัดเป็นมัดมัดไปสิเนาะพี่น้อง มันก็ยังบ่อยากแห้งปานใดแหละ แต่ว่าเฮากู้ปบฝน สาวบีวก็สิไปขนข้าวขึ้นรถ อันนี้เพิ่นสิกองเมี้ยนถ่ารถกระบะคอยาวเฮามาแก่เอา นาโคกะเกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ยังแต่ขนนี่แหละเนาะ จักเพิ่นพากันเฮ็ดเพียง ฮะ แตนตอด แตนตอดชนะเตย มันอยู่ในสายนะ
มันได้อยู่แล้ว ก็ต้องกินข้าววันนึงตัวตอด
เอา คนมันก็นี่ก็คือไปตอด ขาสิเจ็บเนาะ
ไม่ใช่ก็ ได้อยู่นะ
หมอน้อยๆ จักมายังหมอน้อยๆ นี่บ่ได้เฮ็ดเวียกก็มาหมอน้อยๆ นะ
เอาไว้ไป
เออ เพิ่นพากันแบกขึ้นรถพุ้นพี่น้อง มีฮอดเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานำพ่อนำแม่เพิ่น แตนขี่ม้าบ่ แตนขี่ม้าตอดสเตอร์พี่น้องเอ้ย สะอุยเพิ่นบ่ได้มาพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวข้าวนาเพิ่นเองมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาเกี่ยวซอยสามสี่คนพุ้นแหละ คนในเฮือนเพิ่นก็ได้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา มื้อนี้เพิ่นลงมือเกี่ยวข้าวเพิ่นเอง มันก็สุกแล้วนาเพิ่นก็ได้ สงสัยหยัง มันยังบ่ได้แกะขี้ตาบ่วะ มันหลายเทื่อแล้วมันให้โอกาสเนาะ แดดมกเข่าพี่น้องเอ้ย รถสาวบีวกะเป็นรุ่นเก่าพี่น้อง 20-30 ปีแล้วมั้ง รถรุ่นเก่าสิดีกว่ารถรุ่นใหม่ได้พี่น้องเอ้ย รถรุ่นใหม่นี่บ่อยากปานใด
มีแต่น้ำ โอ้ย บัดดำมันจะดูด
เตะ เตะอันนั้นไงกุ่นๆ บ่ บ่
แม่มัน
มันบ่อยากแห้งปานใดเนาะ
แห้งกระจามันมีความเพิ่มทำมัน อะไรให้มันอันนี้มันแห้งมันดอก
สบิวก็สินั่งโหลดอีแตนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะเฮ็ดไม้คันหามหาบเอาพี่น้องไม้คันหามบ่สบิวก็ว่าบ่เป็นเนาะหาบแล้วเจ็บเบิดบ่าเดี๋ยวนี้มีแต่เอารถอีแตนหรือว่ากระบะของเฮานี่แก่เอาสเตยเพิ่นเฮ็ดพี่ช้างเพิ่นก็เฮ็ดเรือหมู่ดอกเพิ่นน่ะ <laughs> จักหน่อยเพิ่นก็เอาข้าวคอยจุ่มน้ำคือมื้อน่ะพี่น้องเอ้ย แตนกระตอดมื้อนี้ <laughs> แตนซักยาให้ <laughs> ป้าเม็ดข้าวในเสือนะ
แตนตอด
แตนซัก
ลองเบิ่งว่าสิข่าวบ่นะ
ขนาดส่งนุ่งส่งยีนยังขาวเซยเนาะ เบิดแล้วนะข้างนะ
เบิดแล้ว
บ่เห็นก็แปลว่าเบิดบ่ เฮาก็ได้รถหนึ่งรถที่สอง ได้บ่3-4รถเนาะ เข้ามาเย่งมาย่างพี่น้องเอ้ยคำเฮ็ดดุดให้ใหญ่ก็คือสิคักอยู่ อันนี้ให้น้อยมันน้ำมันบ่นะกันปานใด บ่อยากสมบูรณ์ปานใดทิ่มแล้วนะนี่ ขนาดให้หนึ่งก็ยังบ่ได้ฮอดรถ จักมือใดแหละเพิ่นสิมาปั่นให้พี่น้องเอ้ยหนทางมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ กัน รถปั่นข้าวเพิ่นก็จักสิไปปั่นอยู่ไสอยู่ไสชุยาแหละ เพราะว่าบ้านใดบ้านใดก็บ่ค่อยได้ไปหากันหั้นนะพี่น้องรถปั่นข้าวก็บ่หลาย เขามีรถปั่นข้าวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ข้าวหลายเลยเนาะ แล้วเพิ่นก็ขนขึ้น เอารถไหล
เสือเขาหมักเข่า
ผู้ชายหมัดก็เจ้าหมัดมีแต่โคตรใหญ่ๆ ผู้หญิงหมัดอะไรมานิดหน่อยหนึ่ง แห้งบ่เทิง นาโคกกะได้อยู่ประมาณ 3-4 รถนี่แหละพี่น้องเอ้ย คำได้กะ ยังนาบุ่งยังบ่ทันได้มัดเนาะ กะมัดนาโคกแล้วพู้นแหละ จะสิลงไปมัดอยู่นาลุ่มเนาะ นาบุ่งพู้นแหละ มันก็ขับไปเรื่อยๆ ตอนดำสาวเต้ยเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย ตอนเกี่ยวตอนนั้นนี่เพิ่นก็มา มาจนแล้วนาข่อยพู้นแหละ นาเพิ่นดำนำหลังหมู่ เพราะว่านาเพิ่นอยู่นาโคกพี่น้องเอ้ย โคกคือนาข่อยนี่แหละ ป้ามีฮอดเป อีพ่อผูกเปไว้บ่อน เพิ่นคนกองเมียนพี่น้อง ป้าบักกะลายหายยังบ่ได้ฮอดรถ <laughs> เข้ามาเย่งมาย่างพี่น้องเอ้ย ขนาดดำก็ยังขี้ลายหว่านแฮงบ่เป็นตาเบิ่งเลย เดี๋ยวสาวบิวก็สิขอโตไปขนข้าวอีกก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกองข้าวนาโคกเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้แหละเนาะ ยังอีกรถหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปขนเอาอยู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าใส่จักสอบได้บ่ 10 กระสอบพี่น้อง ปั่นกระบิดก็ได้ประมาณ 20 ปลายเนาะ คำสิปั่นอีกนาโคกได้อยู่ 10 กระสอบพี่น้อง ถือว่าข้าวสาวบิวก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ ยังอันนา บัดนี้ยังนาลุ่มพี่น้อง ยังข้าวงานไฮ่ใหญ่ 3 ไฮ่ แล้วก็ไฮ่น้อย 3 ไฮ่พี่น้อง 3-4 ไฮ่นี่แหละเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิสุกพี่น้องเอ้ย ก็ยังเหิงอยู่ดอก เฮาก็ก้ม มันยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ง่ายดอกเนาะ อันนี้ก็จักเหิงปานใดเพิ่นสิมาปั่นให้พี่น้อง ต้องรอให้เพิ่นเข้ามาแหละเนาะ ยังบ่เห็นฮอดรถปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวกะสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ และติดตามตลอดไปแหละท่านผู้ชม